สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารนะครับสำหรับทีมชาติไทยเลยครับต้องบอกครับว่ามีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะครับโอ้โหก่อนจะแข่งนี่มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับทีมชาติไทยเนี่ยมักจะดวงแตกเรื่องของตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บล่ะครับโอ้เหลือจะเชื่อครับเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเกือบไปแล้วนะครับที่จะเป็นข่าวร้ายแต่ว่าโชคดีล่าสุดเลยเนี่ยได้เช็คแล้วนะครับว่าสุดท้ายรอดครับรายนี้นั่นก็คือนิโคลัสมิเคลสันนะครับเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงนะครับประเดิมนัดแรกเลยเป็นตัวจริงให้กับเอลเวอร์แบกนะครับอย่างสวยสดงดงามทำแอสซิสต์ได้ส่งให้เพื่อนคือล็อกหลบปุ๊บแล้วปาดเข้าไปเปิดเข้าไปนะครับให้กับเพื่อนเนี่ยโหม่งเข้าไปนะครับจนทีมสามารถเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและนำเดี่ยวเป็นจ่าฝูงในบุนเดสลีกาทูเยอรมนีนะครับโคตรโหดคือต้องบอกว่านี่คือนักเตะไทยที่ได้ลงตัวจริงแล้วก็ผลงานโคตรร้อนแรงนะครับหลังจากผ่านไปแปดนัดในฤดูกาลนี้นะครับนิโคลัสมิเคลสันครับอายุยี่สิบหกปีครับหลังจากที่แอสซิสต์ไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่หกสิบสี่นะครับขณะที่ทีมเนี่ยนำอยู่สองลูกเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ตีไปว่าเฮ้ยน่าจะเจ็บแฮมสตริงนะครับซึ่งดูแล้วมันจะใช่เพราะเจ้าตัวจับอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าไปเช็คไปเช็คมาเนี่ยนะครับล่าสุดเลยเนี่ยนะฮะเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เจ็บแฮมสตริงนะครับเป็นแค่ตะคริวเฉยๆก็เลยถูกเปลี่ยนตัวออกโอ้โหพอได้ยินคำนี้แล้วโชคดีไปนะครับแม่อย่างนั้นเนี่ยเราอะทีมชาติไทยอะเดือดร้อนนะครับขาดในตำแหน่งนี้คือเราเนี่ยต้องการนักเตะที่สามารถที่จะสร้างสรรค์เกมรุกได้ซึ่งการเจอไต้หวันเนี่ยเราก็ต้องการริมเส้นที่แบบมันสามารถเติมแล้วเปิดเข้าข้อเข้าหัวนะครับหรือว่าช่วยทำเกมแบ่งเบาภาระในแนวรับของเราได้นะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลใจก็คือมีตัวเทพอยู่มันจะไปกลัวอะไรนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเขาไม่อยู่เนี่ยแหละจะหาใครมาแทนเพราะว่าธีราทรบุญมาทันเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในลิสต์อยู่แล้วไงประเด็นนะครับห้าสิบรายชื่อเนี่ยมันไม่ได้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เอามาแจ้งทุกท่านว่าสบายใจได้นิโคลัสมิเคลสันไม่ได้เป็นอะไรนั่นเองนะครับตอนนี้ยังอยู่รอดปลอดภัยสำหรับทีมชาติไทยแต่ก็ต้องมาดูนะครับว่ามันจะมีอาการบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับภาวนาแค่ว่าอ่ะตอนนี้ขอให้หายแล้วก็ recovery ให้ทันแล้วกันแต่ว่าเจ้าตัวยังเดินทางมาไม่ถึงนะเพิ่งแข่งเสร็จวันนี้เนี่ยเขาเรียกเข้าแคมป์เก็บตัวแต่ว่าเจ้าตัวก็อีกวันหนึ่งอะถึงจะเดินทางเข้าแคมป์นะครับซึ่งเกมแรกก็ต้องมาดูว่าจะทันลงสนามหรือเปล่าแต่ผมว่าถ้าลงเกมแรกเนี่ยแหมสุ่มเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บที่มันจะกระตุกขึ้นมาอีกเพราะมันเพิ่งถึงไงมันน่าจะเล่นยากแต่ว่านัดที่สองเนี่ยน่าจะได้เล่นแน่ๆแหละครับเอายังไงขอให้มาก่อนแล้วกันอีกคนนึงครับที่เป็นประเด็นเลยนั่นก็คือทางด้านของสุภชัยใจเด็ดครับ ล่าสุดเนี่ยรายนี้ก็ได้เช็คมาแล้วนะครับว่าเจ็บแน่ๆครับเจ็บแน่ๆเหมือนจะมีอาการกระตุกแล้วก็ล้มลงไปเองอันนี้เป็นปัญหาสำหรับทั้งทีมชาติไทยแล้วก็สโมสรเองนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเล่นทุกนัดนะครับยิงก็เยอะนะครับแอสซิสต์ก็มีนะฮะแล้วที่สำคัญเป็นตัวที่จะคอยช่วยทีมชาติไทยด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปรเมศก็ถอนไปแล้วไงประเด็นปรเมศก็ถอนธีรศักดิ์เผยพิมายเข้ามาอนันต์ยอดสังวานเข้ามาแต่กองหน้าแท้ๆอย่างสุพนัทเหมือนตาก็ไม่อยู่แล้วทีมชาติไทยจะเอาใครเล่นตอนนี้นี่ผมกำลังนึกอยู่นะครับว่าเฮ้ยเรายังมีโควต้ายังมี list รายชื่อยังมีใครอยู่บ้างที่พอจะเข้ามาเสียบในตำแหน่งกองหน้าที่แท้จริงเพราะว่าธีรศิลป์แดงดาก็ไม่มีเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วถ้าสมมติมันมี list ในห้าสิบรายชื่อเนี่ยมันพอจะแบบเฮ้ยหยิบมาก่อนหรือว่าเอามาใช้ก่อนอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องรอมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเปิดเผยอีกทีนึงว่าสรุปแล้วจะเอาใครนะครับและที่สำคัญนะครับทุกท่านฮะยังไม่หมดนะตอนนี้คือภาพที่ออกมาคือเจริญศักดิ์วงกรเจ็บด้วยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คอีกทีหนึ่งในช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการประกาศออกมาอยู่แล้วนะครับแต่เจริญศักดิ์วงกรคืออาการไม่ดีครับเนี่ยดูจังหวะเดินคือสีหน้าสีตาเจ้าตัวคือมันเจ็บอะแต่ว่ามากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวต้องดูแต่ว่าเกมมันจะแข่งแล้วไงนี่วันที่หกนะครับมันแข่งวันที่เก้าเพราะฉะนั้นเราเจ็ดกับแปดซ้อมสองวันเก้าเราแข่งเพราะฉะนั้นใครไม่สมบูรณ์มันเล่นไม่ได้เลยครับ แม่แอบเป็นห่วงอิชิอิแทนเลยนะเอาจริงๆครับเดี๋ยวผมจะมา list รายชื่อให้ดูแล้วกันว่ามันยังเหลือใครบ้างเนี่ยนะแต่นี่อีกคนนึงอะเกมเดียวเนี่ยไปหลายคนแต่อันนี้น่าจะตะคริวนะครับแต่ก็ต้องบอกอะครับว่ามันมีผลแน่นอนว่าผู้รักษาประตูแต่โอเคเรามีปฏิวัติคำไหมเนี่ยยังไงยืนหนึ่งยืนพื้นอยู่แล้วแต่เราคงไม่อยากจะเห็นใครมีอาการบาดเจ็บนะสำหรับนักเตะที่อยู่ในข่ายทีมชาติไทยเนี่ยครับสลานนท์วันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงนี้เลยนะเออ top form มากๆนะครับ สำหรับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยแต่ว่ายังมีตัวเลือกตรงนี้ผมมองว่ายังไม่ได้เป็นปัญหาหนักหนาแต่ว่าก็เอามาให้ทุกท่านได้เห็นก่อนแล้วกันว่าสภาพเนี่ยสำหรับทีมชาติไทยจะเจอกับไต้หวันสองเกมเนี่ยมันสะบักสะบอมขนาดไหนนะครับอาการมันเป็นยังไงพอทุกท่านเห็นแล้วจะได้รู้ว่าโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับแข่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวต่อทีมชาติแล้วมีเวลาอยู่ สองสาม วันต้องชนะเท่านั้นทั้งสองเกมก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่คนนี้ห้ามเจ็บถ้าคนนี้เจ็บก็คือจบนะฮะชนาธิปสงกระสินแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะครับก็เนี่ยสามารถเล่นต่อได้สรานนท์นะครับหวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนั่นเองนะครับสำหรับนักเตะในข่ายทีมชาติและนอกเหนือจากนี้นะครับที่ทราบข่าวมาเนี่ยว่ามีแล้วกันนะว่ามีนักเตะจะถอนเพิ่มและก็ต้องบอกด้วยว่าไม่ได้มีรายชื่อในเกมนี้นะครับนั่นก็คือศศลักษณ์ไหประโคน อาจจะไม่มีรายชื่อแล้วก็ถอนตัวนี่เรียกได้ว่าถอนกันพึบพับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บกันพรึบพรับเลยทีเดียวนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวรอเขาประกาศอย่างเป็นทางการแต่ผมคาดการณ์ให้ก่อนเลยแล้วกันว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงแล้วสำหรับนักเตะทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ยมันหลายรายจัดอ่ะอ่ะไล่เลียงนะสัสลักษณ์ไหประโคนนะครับแต่อาจจะไม่เป็นตามนี้นะแต่ผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสสูงมากสัสลักษณ์ปรเมศไปแล้วสุภชัยก็น่าจะตามมานะครับสุภชัยใจเด็ดนะแล้วมีพีรดลฉ่ำรัศมีซึ่งไปแล้วสี่รายนะครับคือเนี่ยที่มีหลักๆแต่ผมกังวลใจไงว่าเอ๊ะเจริญศักดิ์ไหวไหมนะครับพอนิโก้ผ่านแล้วถ้ามีนิโก้นี่เป็นห้านะแต่นิโก้เนี่ยมาแน่นะครับเจริญศักดิ์ไหวไหมอันนี้ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะถึงห้ารายด้วยกันแต่ใครล่ะที่จะมาแทนก็คาดการณ์กันเนาะว่าอาจจะเป็นทางด้านของเอกนิษฐ์ปัญญาหรือเปล่านะครับที่เข้ามาแทนในแนวรุกนะครับเพราะว่าเคยเล่นตำแหน่งกองหน้านะครับเคยแบบดันขึ้นไปแต่มันอาจจะไม่ work แหละนะแต่ต้องมาดูจริงๆว่าจะเรียกใครมาใน list กองหน้าหรือว่าจะเป็นอาทิตย์ไหมอาทิตย์เหมือนจะมีชื่อนะเออในทีสองเนี่ยนะครับอาทิตย์บุตรจินดาเหมือนจะมีชื่อซีโรดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูว่ามีหรือเปล่านะเออเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีอีกหลายคนเนาะที่ที่อยู่ใน list ห้าสิบคนแต่ว่าที่แน่ๆมุ้ยไม่มีธีรทรไม่มีตรงนี้ก็เป็นอะไรที่หนักใจมากๆนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ชัวร์ด้วยนะว่าจะจะสามารถมาได้ไหมนักเตะเหล่านั้นอาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าใดๆเกิดขึ้นตามมานั่นเองบอกได้เลยครับว่าอิชิอิปวดเฮดสุดๆสำหรับการเรียกตัวทีมชาติไทยครั้งนี้ซึ่งจะเข้าแคมป์กันเนี่ยวันนี้แหละนะฮะแล้วก็แข่งกันวันที่เก้ากับสิบสี่ตุลาในการเจอกับไต้หวันนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้ครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ